ลงตามรถเก๋งมา
ไอสัตว์มันต้องดริฟโค้ง
ไอ้สัตว์เฟี้ยวดิ <laughs> เออเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวโค้งนั่นแหละ
มึงอย่าจะหงายท้อง
เรานั่งตรงดิไอ้ชาย เฮียเสียวเฮ้ย มึงเคยเบรกเอ้ยเอ้ยเบรกเบรกที่หายโอ้ย โอ้ยเฮียแล้วยก
มันปั่นขึ้น
ไอ้เฮีย
เจ๊
โอ้ยไอ้เฮียไอ้เฮียชายไอ้สัตว์โอ้ย โอ้ยเฮีย โอ้ย
เจนเอาแอร์การ์ด
โอ้ยเฮียชายเอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ยเฮีย
ของจริงวะเนี่ย
มึงไม่เบรกไง
เบรกแล้ว
โอ้ย
เจนเจน
เดี๋ยว โอ้ย เฮียโทรศัพท์กูก็โอ้โหพังหมดเลยหมาย